เปิดภาพบุกค้นบ้านซีอีโอสาวเมพรีมายาหลังศาลออกหมายจับอ้างลงทุน หกพัน กำไร สิบห้า ล้าน วันที่ สิบเก้า ม ค พล ต อ ต่อศักดิ์สุขวิมลรองพบ ตำรวจ พล ต ท วรวัฒน์วัฒนครบัญชา พบช สอท สั่งการให้ พล ต ต วิวัฒน์คำชำนาญรอง พบช สอท พล ต ต วริสิริลีลสิริ พบก สอทสอง พ ต อ กฤตักบำรุงรัตนยศรองพบก ปคม พ ต อ อภิรักษ์จำปาศรี รรท ผู้กำกับสอง บก สอทสองนำกำลังเข้าตรวจค้นบ้านเลขที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้าทับยี่สิบสี่ หมู่บ้านลัดดานรมบางนา ตำบลแก้ว อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการ ซึ่งเป็นบ้านพักของ น ส พิษนรีตันติวิทย์หรือเมพรีมายาเจ้าของผลิตภัณฑ์เสริมอาหารภายใต้ชื่อแบรนด์ไพรเมอพรีมายา ผู้ต้องหาตามหมายจับศาลจังหวัดนนทบุรีที่ สี่สิบเอ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบหก ลงวันที่ สิบเจ็ด ม ค ในฐานความผิดโดยทุจริตหรือโดยหลอกลวงนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ที่บิดเบือนหรือปลอมไม่ว่าทั้งหมดหรือบางส่วนหรือข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จ โดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ประชาชนตามหมายค้นศาลอาญาที่ หกสิบสอง สองพันห้าร้อยหกสิบหก ลงวันที่ สิบแปด ม ค จากการตรวจค้นไม่พบเมพรีมายาอยู่ที่บ้านหลังดังกล่าวมีเพียงแม่บ้านเป็นผู้ดูแลและพักอาศัยจากการสอบถามเบื้องต้นทางแม่บ้านให้ข้อมูลกับทางเจ้าหน้าที่ว่าได้ออกเดินทางออกจากบ้านไปตั้งแต่เมื่อวานนี้โดยไปกับนายสิทธานสรรเสริญหรือแทรกแฟนหนุ่มซึ่งไม่ได้ระบุว่าจะเดินทางไปที่ใด เบื้องต้นได้ทำการตรวจค้นหาพยานหลักฐานพร้อมตรวจยึดผลิตภัณฑ์อาหารเสริมไปทำการตรวจสอบด้วย นอกจากนี้ได้เข้าตรวจค้นเลขที่ เก้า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  หมู่ที่สอง ต่อ แพรกษาใหม่ อ เมืองสมุทรปราการ จังหวัด สมุทรปราการซึ่งเป็นที่ตั้งของบริษัทพรีมามายาจำกัดด้วยเช่นกัน มีรายงานว่าสำหรับการตรวจค้นครั้งนี้มาจากการที่เจ้าหน้าที่ตรวจพบว่าน ส พิณรีตันติวิทย์หรือเมพรีมายาเจ้าของผลิตภัณฑ์เสริมอาหารภายใต้ชื่อแบรนด์ไพรเมอพรีมายาและบุคคลอื่นที่เกี่ยวข้องใช้ข้อความอันเป็นเท็จลักษณะเชิญชวนอ้างว่าลงทุน หกพัน บาทเป็นเวลา สาม เดือนได้เงิน สิบห้า ล้านบาทพร้อมโพสต์ภาพภาพหญิงคนหนึ่งคู่กับรถหรูในโชว์รูมในลักษณะเชิญชวนแต่เมื่อตรวจสอบพบว่าไม่เป็นไปตามข้อความที่ปรากฏ อย่างไรก็ตามมีรายงานว่าทางพล ต ท วรวัฒน์วัฒนครบัญชา พบช สอท ได้เรียกประชุมชุดสืบสวนแบ่งงานกระจายกำลังเพื่อปิดล้อมอีก เก้า จุดทั่วประเทศ เพื่อหาพยานหลักฐานและจับกุมผู้เกี่ยวข้องซึ่งไปตามยุทธการผึ้งแตกรังอย่างไรก็ตามมีรายงานว่าทางพล ต อ ต่อศักดิ์สุขวิมลรองพบ ตำรวจ จะแถลงสรุปผลปฏิบัติการ ข่าวโดยวุฒิไกรพิมพ์เงินผู้สื่อข่าวจังหวัดนนทบุรี เรียบเรียง siamnews